ปลูกแตงโมเจอ ลูกมันหลุด มันเหี่ยวแห้ง ตอนอายุสามสิบกว่าวัน มันแห้งเลย แก้ไขยังไงทำยังไงนะครับ ทุกอย่างมีทางออกเสมอครับ สนใจสินค้าหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมครับ add LINE ศูนย์หกห้า สี่เก้าห้า ศูนย์เจ็ดเก้าสามครับ แล้วก็สามารถโทรได้เบอร์เดียวกันเลยนะครับ สวัสดีครับผมแดนอีสานการทำเกษตรนะครับ วันนี้ก็ ดี เอฟ ซี ที่สปปลาวด้วยนะครับแหมประเทศเพื่อนบ้านเรานี่น่ารักนะครับ ขอขอบคุณที่อุดหนุนสินค้านะครับ เห็นไหมครับบ้านเขาอยู่ตั้งประเทศเพื่อนบ้านเราก็ยังมาหาลูกแดน ลูกแดนไม่ได้เก่งที่สุดนะครับ ผมทำงานเนี่ยผมไม่เคยมองว่าผมเก่งที่สุดนะครับ ผมทำงานก็เป็นเหมือนเป็นทีมครับพ่อแม่ ผมต้องดิวกับคุณพ่อกับคุณแม่หรือลูกค้าหน้าใหม่มือใหม่ทุกคนเลยนะครับ มันต้องไปด้วยกันครับ ไม่มีใครเก่งที่สุดครับ ผมพูดได้แต่ทุกคนทำไม่ได้ก็เหมือนเดิมครับคุณพ่อแม่เนาะ มันจะเกิดผลสำเร็จได้อยู่ที่เราอะลงมือทำเห็นไหมครับ จงวางใจนะครับ เห็นไหมครับปัญหาเนี่ยมันเกิดมาแบบหลายๆท่านหลายๆแปลงเลยก็เออมันแก้ไม่ได้สักทีหนึ่งผมแนะนำไปเนี่ยเขาก็ไม่ทำนะครับ ไม่ทำมันก็ไม่เกิดผลนะครับ วันนี้ผมก็พาพี่น้องเกษตรกรนั้นมาอยู่ที่ขอนแก่น ขอนแก่น ขอนแก่นมือใหม่ปลูกแตงโมเช่นกัน คุณพ่อเขามีความใส่ใจนะครับ คุณพ่อก็ได้ฟังคลิปผมหลายครั้งแล้วครับ ทัศนคติที่ผมอยากจะพูดเยอะๆเนี่ยก็คือหมายความว่าผมมีแนวทางยังไง จะให้ทำแบบไหนลูกแดนนะครับ คือเป้าหมายที่ผมพูดเยอะๆวิธีการจัดการ วิธีใช้สินค้านี่สำคัญ แต่ละคนแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันครับ แต่ผมทุกคลิปที่เจอเนี่ย แต่ละคนนั้นจะเป็นความรู้สึกเดียวกันนะครับ ที่เรามาเจอกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่แต่ถ้าเป็นแบบว่าคนที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่มาเจอเนี่ย ก็จะเป็นแบบเขาไม่รู้ครับ นะ <laughs> ครับ เห็นไหมครับ หลังจากที่หลุดไปแล้วรอบนึงนะครับ แตงโมนะครับ ในการสูตรปุ๋ยนี่สำคัญเลยนะครับ แก้ได้ไหมแก้ได้ครับใบเข้มสวยไหมโอ้สวยงามคุณพ่อแม่มือใหม่อะไรขนาดนี้เนี่ยเวอร์วังมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคุณพ่อเขาใส่ใจแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำเขาที่ได้เชื่อใจที่ได้วางใจสำคัญคือการวางใจครับ เมื่อถามผมแล้ววิธีแก้ปัญหาไปด้วยกันเนี่ยก็คือ แนะนำแล้วทำตามปุ๊บเนี่ย มันจะมาติดอย่างนี้ครับ ช่วงนี้นะครับสำคัญอีกเอาจะใส่ปุ๋ยสูตรไหนนี่ลูกตัวนี้ ห้ามใส่ปุ๋ยสูตรเสมออย่าเพิ่งนะครับ มันยังอ่อนอยู่ก็คือมันยังไม่ได้ขึ้นรูป เราต้องฉีดทางใบนะครับ แล้วก็โฟร์แมกแคลเซียมโบรอนทางใบคือให้มันลงลูกครับ มันจะเป็นรูปทรง อันนี้คือเรียกว่าแตงโมอ่อนอยู่นะครับ มีโอกาสหลุดสูงเหมือนกัน ถ้าเราไปใส่ปุ๋ยเสมอเมื่อไหร่เรียบร้อย แต่ว่าจะใส่ตอนไหนนะครับ ให้ใส่ตอนที่มันขึ้นรูปทรงที่มันออกจะเป็นมีเส้นอะเขียวๆขึ้นมา มันจะอ้วนตุ๊กมุกขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ น่าจะเข้าใจเนาะ ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้แตงโมอ่อนนะครับ เราต้องฉีดทางใบอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันอาหารไป ทำให้ลูกบิดลูกเบี้ยวโฟแมกแคลเซียมโบรอนนี่ขาดไม่ได้สักรอบเลยนะครับทุกสี่วันครั้งครับสังเกตพืชตามพื้นที่นะครับอันนี้คือสูตรสิบหกเสมอนะครับ มัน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 ข้อดีมันตรงไหนมันไวครับได้เงินไวครับแต่เราใส่ปุ๋ยเนี่ยมันไม่ตรงจุดกันและสภาพพื้นที่ไม่เหมือนกันพลังงานแต่ละคนไม่เหมือนกันคุณพ่อเขาพลังงานดีไงแป๊บเดียวเฮ้ยลูกไปแล้วโอ้ยาวเฟื่อเลยใช่ไหมครับ นี่ครับคือสิ่งที่ผมนำเวทมนต์มาฝากก็หลายท่านต้องขอบคุณครับที่บอกว่า หมอครูอะไรเงี้ยแบบเหมือนมีเวทเลยมันไม่ใช่เวทมนต์ครับเป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ผมก็อยู่หน้าที่ตรงนี้เนาะ นะครับภาพที่ท่านไม่เคยเห็นรู้จัก ก็เกิดมาจากไหนครับ เห็นไหมครับ เราทำอะไรเนี่ยเรารู้อยู่ในใจครับว่าเราทำดีไหม ส่งออกไปเนี่ย แล้วผลลัพธ์จะได้ดีไหมถ้าไปโกหกเนี่ยนะ ก็จะได้สิ่งลบๆกลับมาหาที่ตัวผมใช่ไหมครับแต่ผมส่งดีๆออกไปครับแรกๆมาเราไม่ได้คาดหวังว่า ทุกคนจะเชื่อหมดนะครับแต่เราได้ทำแล้วผมสบายใจทุกครั้งนะครับที่ผมส่งออกไปให้ผมรู้ว่าผมจะสำเร็จแน่นอนผมมีเป้าหมายนะครับถ้าเราไม่มีเป้าหมายจะไม่สำเร็จนะครับ แต่ถ้าเราไปหวังกับเป้าหมายนั้นมากเกินไปเราจะผิดหวังครับไม่คาดหวังไม่ผิดหวังแต่ต้องมีเป้าหมายครับ เนาะนะครับเพราะฉะนั้นพลังงานดีๆเนี่ยเราจะต้องมีก่อน เรารีบร้อนไหมเราใจร้อนหรือเปล่าเราโมโหเราหงุดหงิดไหม นะครับ ถ้าใครที่มี จิตแล้วก็ความรู้สึกที่แบบไม่ค่อยจะดีกับผู้อื่นหรือ ไม่ค่อยอยากจะให้หรืออยากจะรับจากผู้อื่นน่ะ มีแต่จะเอาอย่างเดียวอย่างเงี้ย จะไม่เจอไม่ค่อยเจอผมหรอกครับเพราะว่ามันคนละ มันคนละเวกันนะมันคนละ แบบยังไงครับพ่อมันมีจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์อะครับอ่าประมาณนั้นเมื่อจิตใจเราบริสุทธิ์เรามาเจอกันนะครับเราจะตั้งใจฟังแล้วเราก็จะไว้ใจและมั่นใจ เห็นไหมครับทุกคนฟังผมรอบแรกเขาก็ปึ้งมาเลยไม่เห็นกลัวมิจฉาชีพใช่ไหมครับเพราะผมทำงานตรงนี้ผมมั่นใจที่สุดแล้วว่าผมมีตัวตนแล้วก็ทำมานานแล้วก็ เอฟ ซี ผมนี่เป็น ครูบาอาจารย์ข้าราชการที่เกษียณท่านตำรวจทหารท่านผู้ใหญ่ที่เขาเกษียณครับทุกคนต้องอยู่กับธรรมชาติบั้นปลายชีวิตคือสิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะประกาศศักยภาพว่าเราเนี่ยเก่งได้คุณพ่อแม่ ผมไม่ได้เก่งนะครับผมเก่งคนเดียวไม่ได้เห็นไหมคุณพ่อขอนแก่นคือ เหมือนต้นแบบอีกภาคหนึ่งเลยครับที่ว่าทำงานต้องทำเป็นทีมแล้วก็ เมื่อเจอปัญหาอะไรเนี่ยที่เราเห็นแปลกๆในแปลงเรารีบแจ้งรีบถามลุงแดนครับอย่ายืนงงอย่าถ่ายรูปไปลงบ้านนู้นบ้านนี้ไปถามบ้านนู้นบ้านนี้ทำไมไม่ถามผมครับไปถามผมมันกี่วันแล้วครับสามสี่วันหลุดนะครับลูกอะนะครับ นี่คือเหตุผลจะต้องให้ฟังนะครับฟัง เป็นผู้ฟังที่ดีครับ ไม่ชอบไม่เป็นไรครับแต่อยากให้รักนะครับ <laughs> ขอให้ผมคิดว่าผมเป็นลูกเป็นน้องเป็นนุ่งเนาะ เห็นไหมครับความสมบูรณ์แบบของสิบหกเสมอเนี่ยเรือใบนะครับมันต้องมี ทางใบนี่สำคัญเลยนะครับถ้าถ้ามีแค่ปุ๋ยทางดินเนี่ยจบปัญหาของคุณมันก็ไม่ได้ครับวิธีใช้ก็ไม่เป็นอีกให้ไม่เป็นให้หนึ่งโลสองโล นั่นแหละครับควบคู่กันแต่ทำครั้งแรกเนี่ยทุกคนจะเข้าใจเก็ตหมดเลยอ๋อมันใส่อย่างนี้นี่เองเราจะปรับกันเองเห็นไหมครับ เพ <coughs> ราะฉะนั้นผม เป็นแค่ อะไรครับตัวเสริมความสมบูรณ์แบบให้กับคุณพ่อแม่ ตัวเสริมความสำเร็จ ตัวมอบความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความหมดนี้ให้หนึ่งคนไม่สมบูรณ์แบบ ทุกคนต้องเกื้อกูลกันครับ ให้และรับเหมือนเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าผมให้ให้ไปเร่งๆมาเอาตังค์หรือให้พ่อซื้อแม่ซื้อ ผมไม่ใช่คนแบบนั้นครับ ผมไม่คาดหวังครับ แต่ผมมีเป้าหมายเนาะนั่นแหละครับ เห็นไหมครับ แค่เนี้ยทุกคนก็เข้าใจแล้วว่าควรทำงานยังไงครับ แบบไหนครับ ก็ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาครับ อยากปลูกไหมครับ อยากปลูกก็ปลูกครับ <laughs> แต่ที่เรามานำกระจายความเนี่ย แต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะ แต่ละวีเนี่ยจะไม่เหมือนกัน แต่ละบุคคลไม่เหมือนกันครับ นะครับ แต่มีมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ ความสมหวัง ความไม่ผิดหวัง ความสำเร็จและความไม่ไม่สำเร็จกับสำเร็จ <laughs> นะครับ มันจะไม่แตกต่างอะไร ทุกคนมีเหมือนกันหมดครับ มีรักเหมือนมีทุกข์ใช่ไหมครับเอาเราต้องยอมรับข้อนี้ได้ก่อนสำเร็จกับไม่สำเร็จก็เช่นกันนะครับ ได้กับไม่ได้ก็ต้องยอมรับให้ได้ ไม่งั้นเราทุกข์ตายครับ เราต้องรู้เสมอว่า เราเคยปลูกรอบนี้แล้วเราไม่สำเร็จ ก็ก็ถูกต้องเลยครับ มีปลูกสำเร็จกับไม่สำเร็จ อยู่ที่ตัวเราจะรับได้แค่ไหนนะครับ ถ้าเรารับไม่ได้เรากรีดกรารเนี่ยเราเศร้าไปสิบปียี่สิบปีอ่ะก็ไม่ได้ตื่นขึ้นมาครับ เห็นไหมครับคุณพ่อขอนแก่นเห็นไหมครับ รอบนี้เขารู้เว้ยว่ารอบหน้าเขาจะทำยังไง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับทำงานด้วยกันแบบนี้ครับ เอายาผมผ่านหมดแล้วอะไรเทคนิควิธีการใช้ผมได้ให้หมดละคุณพ่อเห็นภาพแล้ว มือหนึ่งกระบี่ตรงนั้นละมั่นใจได้เลยว่าฉันนี่แหละมือหนึ่งที่นี่วันนี้ที่บ้านหมู่บ้านนี้ฉันนี่แหละมือหนึ่งฉันนี่แหละเก่ง มีใครเก่งที่สุดในโลกนี้ครับ มีใครเก่งที่สุดในโลกไหมอ๋อผมอยากรู้ว่าใครที่เก่งที่สุดไม่มีครับ ทุกวิชาแขนงไม่มีใครเก่งที่สุดครับ เพราะว่ามันเป็นบทบาท มีเก่งที่สุดกับมีไม่เก่งที่สุด ยอมรับไม่ได้ครับ เราแค่ถ่อมตัวแล้วก็ยอมรับมัน ก็คืออัตตาอีโก้แหละครับคุณพ่อแม่ ดูเจตนารมณ์ทัศนคติที่ผมพูดนั้น ต้องการสื่ออะไรครับ สื่อความสำเร็จให้ครับ ใส่ปุ๋ยอย่างนี้หลุดอ่ะแก้ได้ทันที เราหยุดเบรกครับ รอบหน้าจะต้องได้แล้วยังไงครับ รอบหน้าเนี่ยเราเล่นทางใบอย่างเดียวครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าปัญหานี้มันเกิดจากการใส่ปุ๋ย และเราก็ต้องเปลี่ยนสูตรปุ๋ยในเมื่อการปลูกรอบต่อไป นี่คือการแก้ปัญหา อันนี้ครับ การแก้ปัญหาคือเมื่อเจอแล้วเราควรทำยังไง เราปรับครับ ปรับตัวเราก่อน บอกลูกแดนถามลูกแดน เอ๊ะ เคยได้ยินลูกแดนพูดอยู่ เห็นไหมครับ ใบสวยเข้ม โอ้โห มันจะงามไปถึงไหนพี่น้องเกษตรกรดูอ่ะ คุณพ่อพ่อแก่นปรบมือให้กับตัวท่านเองครับ เห็นไหมดอกออกมาบึ้ม ที่แรกก็ใจฝ่อใจเสีย ทุกคนเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ เมื่อลูกหลุด แต่อย่าปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปนาน นี่คือลูกอ่อนนะครับ ติดแล้วครับ ตอนนี้ผมสบายใจยังไงก็ได้เงินแสนแล้วครับ แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนสูตรปุ๋ยครับให้กดทางใบไว้ก่อนครับเพื่อให้มันเป็นลูก ลูกที่มีลายเส้นขึ้นมาสักหน่อยให้มันอ้วนขึ้นมาครับพออ้วนขึ้นปุ๊บ ดูเปอร์เซ็นต์ทั้งแปลงนะครับดูสำรวจว่าเฮ้ยติดแบบเนี้ยเยอะไหม ช่วงจังหวะเนี้ยมันกี่เปอร์เซ็นต์มันทั้งแปลงมันแบบเนี้ยเยอะไหมแต่ถ้าติดยังไงถึงจะจะใส่ปุ๋ยสูตรขยายได้ นะครับ ใส่ปุ๋ยสูตรขยายนั้นติดนวมตัวท้ายหนักด้วยนะครับเพื่อสร้างแป้งสร้างเนื้อนะครับอันนี้คืออ่อนอยู่ยังไม่สมควรที่จะใส่ สูตรขยายนะครับเราจะต้องฉีดทางใบอีกหนึ่งรอบครับ กดให้เขาอ้วนขึ้นได้ ยอดเห็นยอดเดินไหมครับยอดเดินเมื่อไหร่จะขยายครับ แต่ที่มันเอาอาหารไปเลี้ยงยอดอยู่ครับถ้ายอดเดินเร็วเนี่ยลูกมันจะไม่เต็มไว แต่ยอดเดินอีกมันเต็มช้าไปอีกครับพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นที่มันอุ้มท้องตายคือฉันหมดเวลาของฉันแล้วมันเกิน มันเกินเวลาที่ฉันน่ะ จะได้หยุดน้ำเข้าสีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเลทไม่ได้ครับความสมบูรณ์แบบเนี่ยมันมีอยู่จริงครับถ้า คุณพ่อแม่เจอผมเนี่ยผมเติมให้ไงเห็นไหมปกติแตงโมอะไรแบบ สามสิบสามห้าวันยังไม่สมบูรณ์เลยเห็นไหมครับเราปรุงไม่เป็นเราเติมไม่เป็นครับแตงโมอยู่แต่สี่โอ้ยจะเจ็ดเจ็ดวันละจะเจ็ดสิบวันมันยาวสองคืบ <laughs> ผมดีใจตรงนี้ก็คือคุณพ่อแม่ได้เห็นประสบการณ์แล้วอะนะครับเพราะฉะนั้นผมแย้งไม่ได้นะแต่ผมดีใจที่คุณพ่อคุณพ่อแม่มาบอกว่าเออเนี่ยฉันได้เจอแบบลูกแดนบอก ยี่สิบกว่าวันยังไม่ไปไหนเลยมันสตึนมันบึ้นนะครับมันนั่งแท่นอย่างนี้แหละ เขาเรียกว่า ผิดปกติ เมื่อผิดปกติทำยังไงต่อครับ งงใช่ไหมคุณพ่อแม่ ถามครับ ไม่ต้องอายครับสิ่งที่เราทำเนี่ยคือภาพที่เราส่งมาเนี่ยทำบุญ ให้กับบ้านนู้นบ้านนี้จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ คนละพื้นที่คนละภาษานะครับทั้งเชียงใหม่ทั้งภาคเหนือทั้งอีสานทั้งตะวันออก ทั้งตะวันตกใครทุกคนที่อยู่โลกเนี่ยคือสำหรับผมแล้วผมมองเป็นครอบครัวนะครับ ผมมองเป็นอย่างนั้นจริงๆผมสื่อออกไปแบบ ผมเป็นห่วงอะ เวลาบางทีผมผมแบบดุอย่างเงี้ยคือคือเราดุเนี่ยอยากให้ได้ใช่ไหมครับแต่เราก็ดุเกินไปบางทีเราก็เขาดื้อครับ <laughs> บางคนดื้อนะโอ้โหบอกไม่เอาแล้วก็อยากได้แบบเนี้ย ใช่ไหมครับแต่พอบอกแนะนำไปปุ๊บเนี่ยคุณพ่อต้องเอาไป adapt ใช้นะพ่อ พ่อพ่อใส่ปุ๋ยตรงเนี้ยสองกิโลใช่ไหมครับรอบนี้ พ่อต้องทำไงต่อ มันไม่ขึ้นอย่างเงี้ยพ่อต้องทำไงต่อครับเพิ่มปริมาณปุ๋ยเข้าไปครับนี่คือการ adapt ใช้ครับ ผมไปบอกว่าสเปคนั้นน่ะมันไม่ได้แน่นอนสเปคหน้างานครับสำคัญที่สุดนะครับแม่แม่เห็นไหมครับชอบไหมครับ นี่ครับคือทัศนคติ ของผมก็คือ ถ้าอยากสำเร็จต้องทำงานร่วมเป็นทีม ไม่มีใครเก่งที่สุดในโลกครับ ทุกคนจะศรัทธาใครได้ครับไม่ต้องศรัทธาใครทั้งนั้นครับศรัทธาตัวเราเองแล้วก็ศรัทธาสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับแล้วก็จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมครับเวลาเราทุกข์เราเหนื่อยเราพูดใครได้มีแต่คนซ้ำเติมเราใช่ไหมครับมีแต่คนจ้องว่าเราเพราะฉะนั้นท่านคุยกับตัวท่านเองเหมือนผมที่ผมทำอยู่ นะครับที่ผมทำสำเร็จมา ขนาดนี้ได้ครับที่ มันดังมันปังมันเวอร์นะพ่อแม่เหมือนดารา <laughs> มีแต่คนชอบก็ก็ผมมีความจริงใจแล้วก็มีความนอบน้อมไม่เคย ไม่เคยที่จะไปก้าวก่ายใน สิทธิบุคคลใครนะครับก็ประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นก็ทำให้ลูกนั้นได้ เข้าใจคำว่าการทำดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ เมื่อเรามอบสิ่งดีๆออกไป สิ่งดีๆนั้นจะย้อนกลับมาแน่นอนครับไม่มีหรอกครับไม่ได้นะครับ ลองไปว่าใครสักคนหนึ่งครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะเด้งกลับมาหาเราในรูปแบบคนอื่นมาด่าเรา <laughs> ผมลองมามันคือพลังงานนะครับทุกคนที่สำเร็จเนี่ยคือพลังงานที่ดีทุกคนมีจิตใจที่ดี ถึงเจอผมนะครับถ้าเพราะว่าผมเจอคนที่ไม่ดีเยอะแล้วครับผมเจอมาเยอะเนี่ยผมก็ไม่ทำอะไร ผมก็เลยอ๋อมีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบผมระวัง และสุดท้ายข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่เขาเป็นทหารตำรวจอยู่เขาจัดการให้ครับใครคอมเมนต์ไม่ดีเนี่ยผมต้องบอกไว้นะเพราะว่า ผมเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง <laughs> เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้ผมก็คือ เรามาฟังเรามาอยากได้ความรู้เขาแต่เราไม่พอใจในลักษณะ ทัศนคติของเขาเนี่ยคือเราไม่จูนกันแล้ว ทำยังไงก็ไม่สำเร็จครับเพราะว่าเราจะขัดกัน เราจะแย้งกันตลอดเลย พอแย้งหมอเนี่ยพอแย้งครูตัวเองเนี่ยหมายความว่าไงครับเหมือนศิษย์ลืมครู ไม่ฟังแล้วเขาจะไม่ฟังเขาจะไม่ทำตามนั่นแหละคือคือคือเหตุผลที่ทำไม่ได้ นะผมไม่ได้เจอและก็ประสบมาโดยหลายๆเคสแล้วมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยคุณพ่อเขาอะแดปใช้เขาฟังใช้เขาฟัง มันเลยไม่เกิดปัญหาเข้าใจไหมครับ นั่นแหละคือการเป็นผู้ฟังที่ดีและการเป็นผู้รับที่ดี ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งที่ท่านได้สัมผัสในวันนี้นะมันเป็นประสบการณ์ที่ perfect perfect มากๆสำหรับผมแล้วนะคือเราแก้ไขไปด้วยกันผมได้ข้อมูลปุ๊บผมรีบทำคลิปออกมา เวอร์ไหมครับ ปังไหมอย่างเงี้ย <laughs> ติดไหมอ่ะแก้ไขได้ไหมได้สิครับแต่อย่านิ่งดูได้ เมื่อเราเจอแล้วทำไงครับต้องรีบครับรีบหาข้อมูลรีบเลยครับ ถ้าท่านนึกถึงว่าจะแก้ไงเนี่ยปุ๊บเดี๋ยวท่านมาเจอผมแน่นอนปึ้งหน้าหน้า YouTube เลย เราเป็นสังคมใหญ่นะครับ เราหาเงินจากสังคมนะครับไม่ได้หาเงินกับตัวเองนะครับเราหาเงินกับเพื่อนบ้าน เราหาเงินกับคนผู้บริโภค นะครับผู้บริโภคก็คือเรานั่นแหละครับ ใช่ไหมครับหาเงินกับตัวเองวนกลับมาเหมือนเดิมครับ ลูกอ่อนอยู่เนี่ยอย่านะครับอย่าดื้อนะครับอย่าดื้อเด็ดขาดเลยเดี๋ยวจะเบี้ยวเดี๋ยวจะฝ่อ เดี๋ยวจะผิดรูปผิดทรงนะครับเพราะอะไรครับอาหารมันจะไปเลี้ยงยอดยอดมันจะเดิน นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาทางใบกดไว้ให้มันขึ้นทรง เมื่อขึ้นทรงเสร็จอัดปุ๋ย สิบหกเสมอเนี่ยมาสามวันเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนมาว่าผมแรงๆนี่มันจะขึ้นเป็นสองกิโลนะทันทีเลยครับถ้ามันได้ได้จังหวะของเขาเขาเรียกว่าใส่ปุ๋ยผิดฉีดชีวิตเปลี่ยน นะครับมันอ่อนอยู่เราไปเร่งมันก็เท่าเดิมครับ ยิ่งจะคั่วมันมันเค็มอ่ะเด็กน้อยก็กินข้าวต้มไหมครับ หรือตำส้มตำฉันต้องใส่พริกสองเม็ด <laughs> น่ารัก สิบหกเสมอนะครับเปลี่ยนครับ ถ้าจะดึงยอดต้องเป็นสิบห้านะครับ กับน้องกกไข่ครับแล้ว สิบห้าเสมอนะครับเห็นไหมครับความแตกต่างแล้วก็มันจะรันข้อได้ไวมันจะแกนไวครับข้อที่จะมีลูกมีดอกอ่ะมันจะแกนไวมันจะเข้มไวมันจะแข็งตัวไวครับสิบห้ามันสั้นไง ก็หนึ่งหนึ่งแค่หนึ่งตัวครับอยากกินของดีก็เพิ่มเป็นสิบหกใช่ไหมครับให้มันใหญ่ถ้าสิบห้าขยายยังไงก็ใหญ่ได้แค่เขา <laughs> แค่นั้นขึ้นรูปไปได้แค่นั้นแหละครับถึงจะเป็นห้าหกโลแต่เขาก็สกกระป๋องสกกระป๋องนะ ถ้าได้ไซส์ทรงรีสวยนะครับเนี่ย มันสั้นไงข้อป้องมันสั้นสังเกตดูดิครับมันสั้นแล้วมันจะไวนะครับ พอมีโอกาสจังหวะ ขยายเนี่ยถ้าเอาสิบห้าขยายก็ไม่ไปไหนครับมันก็อยู่ที่สองสามสี่ นะครับเต็มที่ก็ห้าโลนะครับแต่ได้หกเจ็ดแปด แปดเจ็ดหก เล่นกับผมไหมครับ ใช้สิบหก สิบหกเสมอดันเนี่ย พร้อมกันเลยกับนูไอทางใบนะครับเสริมกันนะครับ ทำแค่สองรอบนะครับจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเบิ่มเลยนะครับ ทางดินกดใส่ถามวันสี่วันใส่ต้องเร่งครับเพราะยอดมันเดินทุกวัน เดินทุกวันปุ๊บเนี่ยถ้ามันขยายไม่ทันเนี่ยเป็นยังไงครับไฟลามทุ่งอุ้มท้องตายลากไม่ถึงปั๊มน้ำขาดเรียบร้อยครับฉันไม่ทัน มันหมดมันสุดขางถ้าเป็นแตงกวาก็เรียกว่าสุดขางครับ พอเลิกเก็บ <laughs> ประมาณเนี้ยครับพ่อแม่เห็นไหมครับยอดมีความสำคัญใครไปตัดยอดในจังหวัดที่ขยายลูกนี่นะผมบอกว่าถ้าไม่มีแขนงช่วยยังไงก็ไม่ขยายไม่ใหญ่ครับเพราะว่ามันยอดไม่เดินจิบเบอริน ยืดขยายยังไงก็ไม่ใหญ่ครับ นะครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมสวัสดีครับ